ยิ้มนะคะในเช้าวันใหม่อะไรกันนะก็คือ ทักทายนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะก็คือทักทายกันนะคะ ชื่อนะคะก็คือเชอหรือว่า มีหลายชื่อนะคะเพราะว่า ตั้งแบรนด์ไว้นะคะก็คือเป็นชื่อที่เราแบบสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่เราแบบว่าคิดอะไรออกนะคะเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดออกในสถานการณ์นั้นนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะก็คือเป็นกิจกรรม TikTok นะคะที่แบบว่า เชอเห็นโอกาสนะคะของออนไลน์ที่แบบว่าเป็นเหมือนกับสังคมออนไลน์นะคะที่แบบว่า คือเหมือนกับโลกยุคนี้ค่ะมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะก็คือว่า ส่วนใหญ่นะคะก็คือคนเราอะค่ะใช้เวลากับการที่อยู่ในออนไลน์เขาเรียกว่าสังคมออนไลน์นะคะนี้แบบพอเราอยู่ในสังคมออนไลน์อะค่ะเราเห็นอะไรบ้างใช่ไหมคะเราเห็นโอกาสอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในปีนี้ค่ะในปี 2567อะค่ะคือเชอเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เชอก็ มาเหมือนปรับกลยุทธ์ด้วยค่ะคือเชอทำในเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วก็ มาปรับกลยุทธ์นะคะในเรื่องของการสร้างแบรนด์ยังไงได้100ล้านนะคะก็คือแบบว่ามันเป็นหัวข้อโจทย์นะคะที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นขุมพลังนะคะเพราะว่าอย่างเชอนะคะก็คือเหมือนกับเราจะมาเหมือนกับมาอัปเดตนะคะข้อมูลของการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็เราเห็นโอกาสของโลกออนไลน์นะคะแล้วเราก็ เราเห็นแบบคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะก็คือแบบว่าเชอเห็นการทำงานของคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะคือเบื้องหลังอ่ะจริงๆแล้วคือเพื่อนๆสนใจการทำธุรกิจไหมคะหรือว่าใครสนใจในเรื่องของการสร้างตัวตนไหมคุณได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบ้างหรือเปล่าเลยนะคะ คุณแบบว่า คุณสนใจในเรื่องการทำธุรกิจไหมนะคะก็คือธุรกิจก็คืออาจจะเป็น หรือเริ่มต้นจากการฟังก่อนก็ได้นะคะหรือว่าเริ่มต้นจากการติดตามก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ หรือว่า เห็นโอกาสอะไรในออนไลน์บ้างไหมนะคะหรือว่าแบบอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมอยากที่จะ มีกิจการเป็นของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าเชอเห็นโอกาสนะของออนไลน์นะคะพอเห็นโอกาสของทางออนไลน์อะค่ะก็เลยแบบว่าอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็นปีมหัศจรรย์นะคะของปกติฤดูนี้ค่ะเป็นฤดูฝนนะ ถ้าเมืองไทยใช่ไหมคะถ้าเมืองไทยเนี่ย ช่วงมิถุนาเนี่ยถึงแบบประมาณตุลาเนี่ยน่าจะเป็นฤดูฝนแต่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะทำให้เดือนมิถุนายนนะคะมีความรู้สึกนะคะฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะ อันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะก็คือมันแตกต่างจากปีก่อนมากๆคือปีก่อนเนี่ยคือแบบเป็นถ้าเป็นช่วงฤดูเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูฝนที่แบบฝนจะต้องตกทุกวันจนน้ำท่วมอะค่ะแต่ว่าปีนี้เชอเห็นแบบฝนไม่ค่อยตกนะแต่ว่ามันคือสำหรับเชอมันดีก็คือว่าเชอไม่ได้ทำการเกษตรนะคะ เชอไม่ได้ทำการเกษตรเชอก็เลยไม่ต้องการฝนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนที่เขาทำการเกษตรใช่ไหมคะก็ต้องการฝนมากใช่ไหมก็ต้องการต้องการฝนแบบพอดีเพราะว่า ก็เหมือนกับว่า การทำแบรนด์เนาะก็เหมือนกับว่าเราอ่ะอยากที่จะให้ทิศทางมันไปทางไหนใช่ไหม อยากจะให้ทิศทางไปทางไหนซึ่งเราก็กำหนดแบบเช่นเป้าหมายไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้แบบว่าเวลาฝนมาเนาะเวลาฝนมาอย่างเงี้ยเราจะได้ รองรับฝนถูกไงคะแต่ถ้าคนไม่วางแผนอะไรเงี้ยค่ะเช่นไม่วางแผนฤดูการเพาะปลูกไม่วางแผนฤดูของการเติบโตอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าไม่มองหาโอกาสใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่า เหมือนคนไม่ค่อยถูกฝึกมาหรือว่าไม่ค่อยเปิดโอกาสในเรื่องของการรับฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะเสียโอกาสหรือว่าบางคนอาจจะพอใจในจุดที่มีอยู่ก็ได้นะคะแต่ถ้าว่าคุณไม่พอใจในการใช้ชีวิตนะคะก็มาสนับสนุนหรือว่ามาฟังนะคะเชอในการบรรยายก็ได้นะคะเชอแบบว่าช่วงนี้เชอมาไลฟ์นะคะได้ 2-3 วันแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่า ทางออนไลน์นะคะเปิดโอกาสให้คนมากๆเลยนะคะเปิดแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นเชอก็จะใช้คำว่าสังคมออนไลน์เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสังคมที่คนใช้เวลาอยู่กับ ออนไลน์มากนะคะแล้วก็สถิติหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการวิเคราะห์ด้วย AI นะคะแล้วก็ AI อะค่ะก็คือสามารถทำสถิติแล้วก็วิเคราะห์แบบตั้งแต่อายุวิเคราะห์เพศได้วิเคราะห์แบบ ระยะเวลาคือมันเป็นระบบ AI ไปแล้วเงี้ยค่ะแล้วแบบเชอกลัวว่าคนหลายๆคนจะตกยุคอะไรเงี้ยค่ะเชอก็เลยมีแรงผลักดันนะคะว่าเราจะต้องมาเหมือนกับให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆของเราหรือว่าใครที่พบเจอเราก็คือขอให้เขาโชคดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราเห็นโอกาสเราเห็นแบบเรากลัวเพื่อนเราตกยุคแล้วก็ในปี 2567 เนี่ยเราอยากจะบอกเทคนิคดีๆนะคะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะอย่างเช่นเชอนะคะก็คือแบบว่าได้อันดับหนึ่งของการทำคลิปวิดีโอนะคะก็คือในเรื่องของการที่แบบว่าเรื่องราวแทนภาพเป็นหมื่นภาพนะคะอันดับที่2ก็คือเป็นเรื่องของ เทพแต่ละวงการนะคะก็เหมือนกับว่าในแต่ละคนใช่ไหมคะหรือว่าการประสบความสำเร็จในแต่ละคนเนี่ยคือเขามีประสบการณ์เขามีแบบมีวุฒิภาวะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ต้องรักและเคารพ คนแต่ละคนนะคะให้แบบว่าให้เหมือนเทพแต่ละวงการนะคะ คือเราต้องศรัทธานะคะศรัทธารุ่นพี่เราศรัทธารุ่นน้องเราที่เขามีประสบการณ์แล้วเขามาเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณฟังนะคะ อันดับ3นะคะก็คือการกลับมาอีกครั้งของการสร้างแบรนด์นะคะก็คือเชอได้ในเรื่องของการ rebranding นะคะก็คือแบบว่า rebranding ก็หมายถึงว่าเชอแบบว่ามีการอัปเดตก็คือว่าเชอเคยทำในเรื่องของการสร้างแบรนด์ยังไงได้100ล้านใช่ไหมคะซึ่งแบบว่ามันเป็นการอัปเดตเมื่อปี 2000 ประมาณ 2019 นะประมาณ 2019 นะคะแล้วก็ 2024 นะคะก็คือแบบว่ามันเป็นการมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนฉากเมื่อ5ปีที่แล้วเงี้ยค่ะก็คือเป็นฉากของวัยเด็กเงี้ยค่ะฉากของวัยเด็กในวัยเด็กเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะแล้วก็ เหมือนกับโทรศัพท์แบบน้ำเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็อัดคลิปทีวีวิดีโอแบบว่าภาพตะกุกตะกักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาปี 2524 ใช่ไหมคะจากปัญหาของเราที่ตอนแรกเราทำคอนเทนต์ไม่ผ่านนะคะก็คือการทำคอนเทนต์แบบไม่น่าสนใจหรือว่าเป็นการ copy คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอต่อมาใช่ไหมคะสวัสดีนะคะพี่วีนะคะสวัสดีค่ะ love you ค่ะพี่วีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฮาน่านะคะ สวัสดีค่ะเจียนะคะก็เราก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะในการที่แบบเราจะมาส่งรอยยิ้มหรือว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะคะเคยไหมกับการที่แบบว่าเชอเป็นคนที่แบบว่าเช้ามาเนี่ยเราจะดีใจแล้วเราก็จะไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเห็นคนที่แบบว่าสวยๆอ่ะคือแบบเชอจะเป็นคนที่แบบเช้ามาเชอจะต้องมาเจอเพื่อนหรือว่าเจอเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าที่เขารอต้อนรับเราแล้วเขาจะสวยด้วยนะคือแบบเชอจะเป็นคนที่แบบเจอคนสวยในตอนเช้าเนี่ยคือเราจะเจอคนสวยเขาจะแต่งหน้าแบบสวยแบบรอเชอเลยนะแล้วก็อันดับแรกที่เจอเชอมาเชอก็จะเห็นคนสวยนะคะแล้วแบบเชอมีความรู้สึกว่าเวลาเห็นคนสวยอย่างเงี้ยค่ะมันมีความรู้สึกว่าโลกใบนี้มันมีความจำเป็นนะต่อการที่เราต้องสวยนะ สองในแต่ละวันเนาะในแต่ละวันเชอก็จะเห็นแบบ เพื่อนๆนะคะในร่วมในการทำงานนะคะเขาก็จะมีการเหมือน train ของเขาหรือว่าเขาก็จะมีเหมือนหัวหน้า train นะคะเช่นแบบว่าในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะเป็นแบบว่า เช่นช่วงนี้จะเป็นวันแม่ใช่ไหมคะเขาอาจจะแบบเหมือนกับมีกิจกรรมวันแม่อะไรเงี้ยค่ะด้วยการที่แบบเขาอาจจะใส่แมสอะไรเงี้ยค่ะก็คือใส่แมสเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีความรู้สึกว่าเขาดูเรียบร้อยดีนะเขาดูแบบว่าเหมือนเขาจัดทีมของเขาแบบวันแม่อะไรเงี้ยเขาอยากที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอะไรเงี้ยค่ะนะคะด้วยการแบบ เหมือนแล้วก็ คิดเมนูใหม่คิดเมนูเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญมาอ่ะ ถ้าดูดีๆเอ้ยเขามีเมนูใหม่นะเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเราก็เห็นไว้นะคะก็คือแบบว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะของแต่ละสถานที่ที่แบบว่าเราจะเห็นเมนูใหม่ของเขาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบเมนูเก่าก็อร่อยนะแต่แบบว่า มันก็เป็นเหมือนการที่ ในแต่ละสถานที่อะค่ะเขาก็จะมีเมนูใหม่เขาเรียกว่าเมนูเก่าด้วยนะแล้วก็มีเมนูใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนดั้งเดิมที่ติดเมนูเก่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนตอบเหมือนเขาต้องทำการตลาดด้วยการที่เขาจะต้องโปรโมทไปเรื่อยๆอะค่ะว่าเขามีเมนูใหม่นะด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนตอบเหมือนเขาต้องทำการตลาดด้วยการที่เขาจะต้องโปรโมทไปเรื่อยๆอะค่ะว่าเขามีเมนูใหม่นะด้วยการที่เขาใช้โปสเตอร์ก่อนนะคะเขาก็ต้องใช้โปสเตอร์เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าโปสเตอร์โปรโมทแบรนด์ก่อน เขาเรียกว่าใช้โปสเตอร์เหมือนรูปภาพอะถ้าว่าคุณไปร้านอาหารอะถ้าคุณไปร้านอาหารนะคะเขาจะใช้โปสเตอร์แบบเป็นรูปภาพใช่ไหมคะเวลาคุณเข้าร้านอาหารเนี่ยคุณก็จะแบบ คือเห็นจินตนาการออกว่าภาพ ร้านอาหารร้านนั้นอะคือเช่นแบบว่าข้าวขาหมูหรือว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีภาพของเขาเป็นร้านของเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นเราก็ พอเห็นปั๊บใช่ไหมคะเราก็จะสั่งเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางที่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้การโปรโมทก่อนนะคะก็คือแบบว่าเขามีลูกค้าเขาเรียกว่าลูกค้าประจำอยู่แล้วก็คือเขาก็เหมือนกับลูกค้าประจำส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารที่แบบเมนูประจำประจำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยทางร้านเนาะเขาก็จะเหมือนกับมีเมนูใหม่ก็เหมือนกับว่าเป็นการเหมือนกับเสริมอะเชื่อไหมว่าเวลาการขายของเนี่ยเขาเรียกว่าการเพิ่มรายได้ของนักขายเลยนะคะก็คือแบบว่าคุณจะต้องสามารถที่จะกล้านะคะในการนำเสนอขายสินค้าชิ้นถัดมานะก็คือแบบเวลาลูกค้ามาใช่ไหมคะลูกค้าเขาเปิดใจแล้วเขาเปิดกระเป๋าแล้วอ่ะลูกค้าเขาเปิดกระเป๋าแล้วเงี้ยค่ะเขาซื้อ1ครั้งแล้วเงี้ยค่ะคือคุณก็เหมือนกับเปิดโอกาสนะคะรับสินค้าเพิ่มไหมคะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ารับเมนูใหม่ไหมคะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งการสอบถามลูกค้าค่ะมันเป็นการที่ดีนะคะเพราะว่า มันเป็นการช่วยเหลือลูกค้านะคะ ในเรื่องของการโปรโมชั่น สินค้าชิ้นที่2ด้วยแล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีๆของลูกค้าค่ะที่จะ ได้ใช้เงินด้วยนะคะแล้วก็เวลาลูกค้าได้ใช้เงินอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เพราะว่าลูกค้าเวลาเขาจ่ายเงินแล้วเขามีความสุขนะถ้าเป็นเชอจะเป็นคนที่เวลาจ่ายเงินแล้วเชอมีความสุขนะคะแล้วก็ถ้าว่ามีโอกาสแบบว่าสินค้าชิ้นที่2เนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่ เหมือนกับน้องๆเขาแนะนำอย่างเงี้ยค่ะถ้าว่ามันเป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะก็คือแบบว่าก็เหมือนกับว่า ถ้าเป็นนักขายเนี่ยนักขายจะต้องถ้าเป็นฝ่ายนักขายเนี่ยค่ะนักขายจะต้องมีความสามารถนะคะในเรื่องของการเสนอสินค้าชิ้นที่2ไปด้วยนะคะหรือว่า มันเป็นโอกาสของลูกค้าค่ะที่ลูกค้าจะได้รับสินค้าดีๆไปด้วยนะคะอันนี้คือเป็นฝ่ายเป็นจิตวิญญาณของนักขายนะคะคือนักขายจะต้องแบบว่าจะต้องมีความสามารถนะคะในการเสนอขายชิ้นที่2ชิ้นที่3นะคะเพราะว่ามันจะเป็นสินค้าที่อย่างเช่น หนังสือเนี้ยเวลาคุณซื้อหนังสือไปใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าคุณจะรับคอร์สวิดีโอเพิ่มอีกไหมมันก็เป็นเหมือนกับว่าคุณได้อ่านหนังสือแล้วนะคุณจะเอาคอร์สไปเพิ่มอีกไหมเพื่อเป็นทักษะการฟังแบบว่าเวลาคุณแบบขึ้นรถอะไรเงี้ยหรือว่าคุณจะนอนหลับแล้วคุณก็คือฟังคอร์สเสียงหรือว่าพอดแคสต์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นการเสนอขายเพิ่มอะค่ะแล้วก็ลูกค้าก็จะได้แบบใช่มันก็เป็นแบบว่ามันก็เป็นเหมือนสินค้านะคะแล้วสินค้าบนโลกใบนี้ค่ะเป็นสินค้ามหัศจรรย์นะคะซึ่งแบบว่าถ้าเป็นเชอนะเชอแบบมีความรู้สึกว่าสินค้าทุกตัวนะคะเป็นสินค้ามหัศจรรย์นะคะเป็นสินค้าช่วยชีวิตนะเพราะว่าอะไรคะสินค้าช่วยชีวิตนะคะเพราะว่าอะไรคะ แม้แต่ใบไม้นะคะใบไม้ก็ขายได้นะคะใบไม้ก็สามารถที่จะแปรรูปได้นะคะหรือว่าขี้วัวขี้ควายนะคะสามารถบรรจุถุงนะคะสามารถบรรจุถุงแล้วก็เขาขายกันเป็นคันรถเลยนะคะขี้วัวขี้ควายอะค่ะเขาขายกันเป็นคันรถเลยนะแบบว่าเป็นอึเป็นแบบมูลของสัตว์นะคะเขาสามารถที่จะบรรจุกระสอบอะแล้วเขาก็ไปขายได้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรชาวนาใช่ไหมคะชาวนาที่เขาแบบ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเชื่อไหมว่าฟางข้าวอะฟางข้าวราคาแพงกว่าข้าวก็ได้นะอันนี้คือเป็นประสบการณ์นะคะที่เราเคยไปซื้อแบบฟางข้าวอะค่ะฟางข้าวที่อัดก้อนนะคะเชื่อไหมว่า มูลค่านะคะของการที่ การแปรรูปหรือว่ามูลค่าของการที่แบบแนะนำสินค้าเพิ่มหรือว่าการต่อยอดเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วอย่างเช่นเชอใช่ไหมคะก็คือเชอก็คือเป็นในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะก็คือการสร้างแบรนด์เนี่ยก็คือเชอเห็นปัญหาของเพื่อนๆที่แบบว่าเขาชอบแบบนั้นกันก็คือแบบว่าหนึ่งคนไม่ค่อยกล้าออกกล้องนะคะสองก็คือแบบว่า ก็คือด้วยที่การที่ไม่กล้าออกกล้องอะค่ะก็คือแบบ ก็เหมือนกับว่าข้อมูลคุณยังไม่แน่นนะเนาะก็คือคุณยังไม่มีชุดข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะพอคุณไม่มีชุดข้อมูลนะคะหรือว่า2คือการลงทุนของคุณค่อนข้างต่ำนะคะก็คือแบบว่าการลงทุนก็อาจจะลงทุนด้วยเวลานะคะคือคุณต้องเหมือนแบบมีเวลาหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นเลยนะหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณทำอะค่ะถ้าว่าคุณชอบทำอาหารนะคะถ้าคุณแบบ อยู่ในวงจรอาหารนะคะคือคุณก็ต้องแบบมีความสามารถพิเศษหรือว่าคุณจะต้องเหมือนขวักไขว่หรือว่า เหมือนกับต้องทดลองมันทำบ่อยๆอะค่ะแล้วมันจะทำอาหารให้อร่อยมากขึ้นนะคะแล้วก็ พอ จากการทำอาหารใช่ไหมคะก็สามารถที่จะเป็นYouTube ลงเขาเรียกว่าลงโซเชียลมีเดียได้นะคะในการลงโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะก็ต้องลงเป็นประจำแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่เขาจะ train ในเรื่องของการทำแบบว่าในเรื่องของออนไลน์อะค่ะเราก็ต้องสนใจนะคะในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะว่าเขาอะทำอะไรกันบ้างนะคะเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะพอเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะทุกๆวันมันก็คือการเติบโตนะคะอย่างเช่นเชอค่ะในวันนี้ก็เป็นการเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการเติบโตแบบ10เท่าเลยนะคือแบบว่าเราเห็นแบบพี่ๆที่เขาเติบโตจากการทำธุรกิจเมื่อ10ปีที่แล้วแล้วเขาก็ ทำเป็นแบรนด์ระดับ100 ล้านอย่างเงี้ยค่ะด้วยการที่ เขามีหลังบ้านที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ เหมือนกับการทำงานนะคะมันจะมีทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะแล้วก็เวลาแบรนด์ไหนโตเติบโตดีๆค่ะเพราะว่าเขามีกระบวนการหลังบ้านนะคะที่แข็งแรงมากๆนะคะก็เพราะว่าเขาต้องคอยแบบคอยปิดจุดอ่อนนะคะแล้วก็เสริมจุดแข็งไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะวันนี้เชิญนะคะขอบคุณนะคะพี่วีนะคะขอบคุณค่ะ ก็คืออ๋อนี่เชอก็เห็นแบบเห็นความเห็นบรรยากาศตอนเช้าอ่ะแล้วก็แบบว่าเป็นโอกาสของเชอค่ะที่แบบว่าเชอจะได้มีโอกาสนะคะมาทักทายเพื่อนๆนะคะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะความรู้ดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆนะเชอมาทางสายครูสายโค้ชนะคะแล้วก็สายการสร้างตัวตนสายการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็เป็นตำนาน100 ปีนะคะแล้วก็ที่แบบเราเห็นตำนานรุ่น100 ปีอะค่ะที่แบบว่าเขาสามารถที่จะมีสูตรอาหารหรือว่ามีอะไรดีๆค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังต่อไปได้อย่างไรนะคะเวลาคนรุ่นหลังอะค่ะที่เขาแบบมีสูตรมีอาหารเหมือนมีมรดกหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้รับความโชคดีกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องเหนื่อยมากอะเขาไม่ต้องไปเหนื่อยมากแล้วเขาก็ได้เคล็ดลับอะไรดีๆพอเขาได้เคล็ดลับอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะมาต่อยอดได้เลยมันก็เป็นการเติบโตแบบ10 เท่าที่มันง่ายมากนะคะอย่างเช่น การเติบโตในยุคนี้ค่ะก็คือแบบว่าเป็นการเติบโตที่แบบว่า เป็นการเติบโตที่ง่ายอ่ะเวลาคนรวยคนรวยก็ง่ายค่ะแต่ว่าจะต้องรู้หลักนะคะในการใช้ชีวิตด้วยนะคะเพราะว่าในการใช้ชีวิตอะค่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่การเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กเลยนะคะก็คือการที่แบบว่าการเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กอะค่ะก็คือการที่แบบว่าให้อิสระลูกอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อค่ะก็ต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่ของความเป็นพ่อนะคะก็คือแบบว่าให้ลูกของเราเติบโตด้วยทัศนคติของเขาเราเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือดูเขาอยู่ด้านหลังอะค่ะว่าเขามีความสามารถอะไรแล้วก็ส่งเสริมเขาให้เต็มที่อย่างเช่นเขาชอบด้านกีฬาอ่ะแล้วก็ น้องคนนี้ชอบเล่นกีฬาเราก็สนับสนุนเขาเต็มที่นะคะในด้านการกีฬาไปเลยนะคะเพราะว่า เหมือนกับถ้าแววเขาออกอะค่ะนะคะเราก็สนับสนุนเขานะคะแต่ถ้าแววไม่ออกแต่ถ้าแววเด็กแววเด็กๆไม่ออกนะเอ้ยแววเขายังไม่ออกนะคะหรือว่าเราก็อาจจะเห็นโอกาสของเห็นโอกาสลูกของเราตั้งแต่เล็กๆก็ได้แต่ว่าเราก็ยังไม่ต้องไปสนับสนุนมากก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีแววเด็กอะค่ะบางทีมันก็หายไปก็มีนะคะเหมือนกับเห็นดาวไหมคะแบบว่า เป็นซุปสตาร์อย่างเงี้ยค่ะเห็นแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเขาดังมากเลยใช่ไหมพอดังมากอย่างเงี้ยค่ะพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นแบบเขาน้องเขาไม่ค่อยดังแล้วเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าดาวของน้องเขาเนี่ยมันก็เหมือนขึ้นแป๊บเดียวอะนะแต่ถ้าว่า ใครนะคะสนใจนะคะที่แบบว่าในการสร้างแบรนด์หรือการสร้างตัวตนหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองดังเนาะก็คือการที่คุณจะต้องศึกษานะคะเรียนรู้นะคะเป็นประจำประจำเลยนะเชอไม่ร้อนเหรอ อ๋อ พอดีว่าเชอมีต้นไม้อะค่ะขอบคุณนะคะพี่โดนนะคะ พอดีว่าเชอบอกว่าขอบคุณพี่โดนมากมากมากเลยนะคะพอดีว่าเชอโชคดีมากๆเลยนะคะคือเชออยู่ใต้ต้นไม้นะคะแล้วเชื่อไหมว่าต้นไม้ใต้ต้นไม้อะค่ะเขามันจะมีอุณหภูมินะคะที่ต่ำกว่าด้านนอกนะคะ6องศา 5-6 องศานะคะนี่เป็นความรู้หรือเป็นเคล็ดลับนะคะของเชอเนาะคือเชออยู่สายธรรมชาตินะคะเชอจะเข้าใจนะคะว่าถ้าใครมีต้นไม้นะคะก็คือบอกว่าต้นไม้อะมันจะช่วยลดอุณหภูมินะคะ 5-6 องศานะคะก็คือบอกว่า ถ้าใครมีต้นไม้นะคะ แล้วร้อนๆนะคะลองไปอยู่ใต้ต้นไม้ดูค่ะนะคะต้นไม้มันจะอุณหภูมิที่ต่ำมากๆไม่ใช่ต่ำดิมันช่วยได้ 5-6 องศานะคะแล้วก็ feel ของเชอก็คือพอดีว่าสถานที่ตรงนี้ค่ะมันเอื้ออำนวยนะคะก็คือการที่ ได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างกับเพื่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะกับวันนี้นะคะแล้วก็เชอก็วันนี้ก็มาทักทายนะคะเพื่อนนะคะก็ขอขอบคุณพี่โดนนะคะขอขอบคุณพี่วีนะคะที่แบบว่า ได้มาพบเจอกันนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสหน้านะคะก็คือพบเจอกันใหม่หรือว่าใครนะคะก็สามารถติดตามเรื่องราวของเชอนะคะได้จากทางคลิปหรือว่าทางวิดีโอได้นะคะก็คือทางช่อง YouTube ก็คือเป็นเชอ Channel นะคะแล้วก็ TikTok เนาะก็จะเป็นเชอ TikTok หรือว่าทาง Facebook นะคะก็จะเป็นเชอร์มานอิทธิพลนะคะหรือว่าโชติรสสีทองมานะคะหรือว่าบางครั้งก็ใช้ชื่อว่าสร้างแบรนด์ยังไงได้100ล้านนะคะก็คือเป็น หรือว่านะคะตำนาน100 ล้าน หรือว่าตำนาน100 บาทเป็น100 ล้านนะคะก็คือเป็นเรื่องราว story นะคะที่เรากลับมาอีกครั้งในการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็เราก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะให้ไปประสบความสำเร็จแล้วก็ ให้เป็นแบบให้เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ให้เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ สามารถสร้างรายได้นะคะมหาศาลได้จากการขายนะคะ วันนี้ก็คือเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยเก่ง น่ารัก